อภิมหากล้ามปู ถ้าคิดว่าใหญ่แล้วนี่เลยทุกคนอันนี้ใหญ่กว่า วันนี้ขับรถมาเซ็นทรัลพระราม2มาเจองานกินปูดูทะเล อยู่ๆก็ได้ดูคอนเสิร์ตฟรีแล้วก็ได้เล่นบ้านลมยักษ์จากสิงคโปร์ ตอนแรกก็สงสัยว่างานกินปูดูทะเลคืออะไรเซ็นทรัลพระราม2เนี่ยนะมีทะเลด้วยก็เลยลองเข้ามาดูทุกคนอึ้งมาก อึ้งไปเลยทุกคนเขายกมาทั้งทะเลจริงๆเจออาหารทะเลเยอะมาก ทุกคนดูปูร้านนี้ตัวใหญ่มากแล้วกล้ามเนี่ยโคตรใหญ่ แล้วเขาก็มาแบบสดๆเป็นๆเลยทุกคนเนื้อหวานฉ่ำหรือจะเป็นกุ้งตัวใหญ่ๆที่งานนี้ก็มี นี่ทุกคนร้านครัวเทียนทะเลเขาก็มา เนื้อปูม้าแกะให้เรียบร้อยเน้นๆฟินๆพอกินเข้าไปนะลิ้นกระดิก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 ฟินมาก ถ้าเมื่อกี้ฟินแล้วนี่เลยทุกคนร้านสุวิมลหอยจ้อเนื้อปูไส้ทะลักดังปักแล้วภายในงานร้านค้าก็เยอะกิจกรรมก็แน่นมีบ้านลมด้วยนะเดี๋ยวจะพาไปเล่นใครที่เป็นสายกินชอบอาหารทะเลนะทุกคนต้องมางานนี้เลยห้ามพลาดวัตถุดิบที่นี่ทุกร้านเขาคัดสรรมาให้อย่างดีนี่ทุกคนยำทะเลพาณิชย์โอ้โหไข่ทะลักอะทุกคนงานกินปูดูทะเลเขาจัดขึ้นครั้งที่20แล้วทุกคนครั้งนี้ก็เลยจัดหนักจัดเต็มใครที่มาแล้วไม่ได้ของกินกลับบ้านนะทุกคนแสดงว่าไปผิดที่ไข่ปูร้านรอเจ๊งไม่ได้เจ๊งนะทุกคนไปซื้อได้อร่อยแล้ว